เฮ้ยพวกนายดูนี่สิว่าฉันมีอะไรฉันซื้อ iPad มาใหม่อ่ะ
เรียกว่าไง มีอะไรเหรอ
โอ้
นี
โอ้มีแปดอันปะ
่
โอ
เนี่ย
้
ฉันฉันขอเล่นมั่งดีฉันอยากเล่นเกมใน
ไฮเทคจัง
iPad ของนายอ่ะ
เล่นมั่งนี่เล่นมั่ง
เฮ้ยแต่ว่า iPad อันนี้เนี่ยมีเกมมากกว่า
เออ
สามพันห้าร้อย เกมเลยนะฉันโหลดมาเมื่อคืนโอ้โหตาแทบแฉะเลย
อุ้ยฉันขอเล่นมั่งได้เปล่า
โอ้เล่นบ้างดิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่น
เล่น
เดี๋ยว
มั่งนี่อยาก
บ้างดิ
เดี๋ยวใครอยากเล่นใครอยากเล่นยกมือ
เล่นอ่ะ
ฉันฉันฉันอยากเล่น
ขึ้น
ยกมือยกมือยกมือ
ฉันขอเล่นด้วยฉันฉัน
เออ
ยกมือยกมือ
โอ้โห ไม่อ่ะฉันไม่ให้นายเล่นหรอกเอ้ยไปเล่นคนเดียวดิ
อ่า
ไม่ให้เหรอ
บายบายบาย
ไม่ให้เหรอ
นาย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 
ลูกลูก
ไม่ให้
เฮ้ยอะไร
อุ้ยดูเดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ออกกำลังกายข้างนอกบ้าน
โอ้โห
มันหนาวอ่ะ
ก็พวกเรายังไม่ได้ทันเล่นเกมเลยผมแค่ถือ iPad มาแป๊บเดียวเอง
อืม
มันหนาว
ห้ามเล่น
ลุงไหมพ่อ
เอาขโมยไม้ไปเฉยเลย
ห้ามเล่นห้ามห้ามเล่น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพ่อพ่อทำ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ห้ามเล่น
อะไรพ่อ
โอ้ย
ตบตบตบตี
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย ฉันว่าพ่อ
หืมหืมหืม
พยายามอยากจะประกาศสงครามกับเราอย่างแน่นอน
โอ้
เอาดิวะ
มา
ลุยเล
เอาดิวะ
มาดิมาดิเอ้
ย
โอ้
ยอืม
มาดิ
ทุบเล
โอ้
ย
โอ้ ไม่
ทับ
ไม่ไม่ได้ลุก
ทับ
ไม่ได้ลุก
ย้ำย้ำ
ไม่
ต่อย
มี
ได้ลุก
พ่อ
มีพ่อ
ต่อยพ่องับ
ต่อยต่อย
มีพ่อ
กัดหู
มีพ่อ
ไม่มีพ่อไว้ทำไมมีพ่อไว้ทำไม
ไม่ใช่ไม่ต้องบอกว่ามีพ่อเมื่อพร้อมมีพ่อเมื่อพร้อม
มี
โ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนอุ้ยตอนนี้พ่อคงสำนึกผิดแล้วล่ะ
มี
อ้โห
พวกเราตีพ่อกันแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเนรคุณพอพอกันแล้ว
น่าจะ
เราจะตัวเราจะตัวโตมือใหญ่อะไรอย่างนั้นเปล่า
ใช่
พวก
ใช่
แล้ว
ลูกจะเป็นเด็กเปรต
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่
พวกลูกจะเป็นเด็กเปรต
ไม่แล้วทำไมพ่อต้องให้เราหยุดเล่น iPad ด้วยล่ะ
ใช่เราแค่
เออทำไมอ่ะ
พ่อ
อยากเล่นเกมอ่ะเข้าใจเป้าคืนมาเลยคืนมาเลย
ใช่เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา
คืนมาเลย
เอาคืนมาเลย
อุ๊ย
เออ
โอ้โห
บอกแล้วไงบอกแล้วไงมีพ่อเมื่อพร้อมมีพ่อเมื่อพร้อม
โอ้โห
ตีพ่อหมดแล้ว
โอ้โห
อย่าทำแบบนี้
คนจะเล่นเกมอ่ะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
โอ้
พ่อชักแล้ว พ่อชักแล้ว
โอ้
<laughs>
พ่อครับผมช่วยครับพ่อ
โอ้
พ่อ
ให้
พ่อ
โอเคโอเคโอเคเราจะเชื่อฟังพ่อแล้วฉันรู้สึกเหมือน
ให้พ่อให้พ่อได้ยืนเถอะ เออ
โอเค
ว่าตอนนี้มือของฉันเริ่มเป็นไฟลานขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
มือใหญ่
โอ้โห
ดี
แล้วมีอะไรให้พวกเราทำนอกจากให้พวกเราเล่น iPad ไหมล่ะครับพ่อ
เออมีอะไรทำไหมพ่อ
อืม พอดีอ่ะพ่อทำห้องน้ำมาใหม่อ่ะลูก
อ่ะ
เออ
ห้องน้ำ
บ้านมีห้องน้ำด้วยเหรอ
เออ
ฮะ
ใช่ดีใจว่ะบ้านพ่อมีห้องน้ำแล้วเนี่ย
คือหลังจากที่ปกติล่ะเราอื้อใส่แพมเพิร์สแล้วพ่อก็เอาเราไปล้างตูดที่อ่างล้างจานน่ะตอนนี้เรามีห้องน้ำใช้แล้วเหรอ
อุ้ย
ว้าว
เฮ้ยจุ๊บแจงได้ล้างตูดที่อ่างล้างจานเหรอฉันโดนเอาไปจุ่มในสระว่ายน้ำอ่ะ
ใช่
อี
เฮ้ย
อืม
แล้วเมื่อวานฉันก็เล่นน้ำไปแล้วด้วย
ว้ายกินอือฉันกินอือฉัน
เอ๊ะ
ส่วน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ส่วนตูดฉันน่ะ
ดูพี่ไม้ดิ
ส่วนตูดฉันน่ะพ่อพ่อนี่คือไถไปตามพื้น
ไม่ใช่จริงๆแล้ว
ไม่อ่ะฉันว่านายยังไม่ได้ล้างตั้งแต่เมื่อนายเกิด
เช็ด เอาเหรอ
คือพี่ไม้อะตอนแรกอะตัวขาว
ขอชิมหน่อยดิ
แต่พอลงสระน้ำที่นายลงไปล้างก้นน่ะ ตัวเขาเลยเป็นสีนี้อะ
อ๋อ
อ๋อติดสีเหรอ
นายนายนายทำให้เราดับ
ใช่
นี่คนหรือผ้าขาวบาง
ดับอืมอืมอืม
เฮ้ยพ่อครับงั้นพวกเราไปดูไปดูห้องน้ำกันดีกว่าไหมครับพ่อ
โอเคจะบอกว่าห้องน้ำก็เลอะนิดนึงลูกไปช่วยกันล้างให้หน่อยสิ
อยากไปดูอ่ะ อ้าว
อุ้ยได้เลยอุ้ยผมถนัดเรื่อง
ใช้
โอ้ย
ของการล้างห้องน้ำมากเลยครับ
ไป
ไปแล้ว
วู้ฮู
มันจะอะไรพอ
้
ไปแล้วไปแล้ว
นักหนา
นี่ของขวัญใครอ่ะว้าวสไลด์วิ่ง
ก็สิ
วู้
วิ่งโอ๊ะโอ๊ะ
อ้าวคุณยาย
อุ้ย
โอ
อุ้ย
สไลด์ล่าง
้
สำลักอัฐิคุณยาย
โอ้
ไหนขอดูหน่อย
สีมัสตาร์ดนี่ก็แบบเหมาะเหมาะอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันนะสีของมัสตาร์ดเนี่ย
อุ้ย ห้องน้ำมีน้ำอุ่นไหมเนี่ย
ดูดิสีก็เหมาะอยู่นะอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าวและนี่ก็คือห้องน้ำที่พ่อทำมาให้พวกเราตบมือ
เย้แปะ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 
เย
นี่พ่อพาดูห้องน้ำนี่
้ อุ๊ย
เอา พ่อเป็นไรไม่รู้
พ่อเลื่อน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 
พ่อพ่อ พ่อคึกพ่อ พ่อคึกพ่อคึกรถ
พ่อซีวอล์กเหรอ
เฮ้ยอยากดูจังเลยอะข้างบนเป็นไงบ้างโหดูดิ
มีกระจก
เราเห็นตัวเราในกระจกด้วยว้า
ไง
เออ
ของดีของดี
ว ตั้งแต่เด็กจนโตฉันไม่เคยเห็นกระจกมาก่อนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ฉันหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
ฉันเพิ่งเคยเห็นหน้าตาตัวเอง คนอะไรโคตรหล่อเลย
ไหนไหนไหนดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ฉันขอดูบ้างฉันขอดูบ้าง
เฮ้ยทำไมฉันดำจังอ่ะ
อุ้ย ตาฉันทำไมโปนแบบนี้พ่อครับผมเหมือนตาถลนออก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มายังไงก็ไม่รู้
ผมผมกินน้ำยาแอลกอฮอล์ล้างจานอ่ะพ่อ
อุ้ย
สงสัยอุ้ย
เฮ้ยตัวตัวนายไม่ได้ซีดอย่างเดียวนะชาโมคุงนายดูเขียวแล้วไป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 
เออ ก็เรา
อุ้ย
นายลงไปข้างล่างไปนี่
ใครทำอะไรอ่ะ
มีคนทำอะไรด้วยเหรอไหนอะ
ใครทำ เหมือนเหมือนขี้เลยกี้เสียง
อ๋อนี่นี่นี่ผมทำนี่ครับพ่อนี่
อ๋อโอ้
ผมลอย
โอ้ย
นี่ลูกยุคนี่พ่อ
นายอย่าฉีดเล่นมันลื่น
พ่อจะล้างปากให้ดู
อะไรครับโอ้โหพ่อพ่อกำลังกลัว
นี่
พ่อตัวเขียว
คออยู่อุ้ยพ่อกลายเป็นเดอะฮัก
อ่าลองดูลองดูพ่อพ่อน้ำยาล้างปากมาให้ให้ลองดู
เฮ้ยอยากลองบ้างเลยครับผม
แต่ขอลองบ้างได้ไหมครับ
อยากลองเหมือนกันดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างขวดขวดเขียวเขียวขวดเขียวเขียว
ไม่ไม่เอาแล้วนี้
นี่อะไรอ่ะ
ไหนจุ๊บแจงน้ำยาล้างเอ้ยน้ำยาล้างปากเป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยเรา อุ้ย เราเขียวแล้วดูดิ
นั่นไงพี่ไม้กินไปแล้วนั่นไง
อีกินแล้วกลายเป็นเดอะฮักจิ๋วเอา
เขียว
อุ้ย
พ่อพ่อพ่อตาย
พ่อพ่อใช้อีกแล้ว
พ่อตายพ่อชักเฮ้ยพวกเราปั๊มปั๊มลมหายใจให้พ่อ
พ่อใช้อีกแล้ว
โอ้
พ่อครับ
พอพอโอ้โหลูกลูกไม่ไหวนะลูกลูกต้องไปล้างปากก่อนนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
อ่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันมีโถส้วมแบบขนาดใหญ่ฉันนึกถึงพวกจรวดเลยอะที่บินไปในอวกาศอะ
เออ เออ
โอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
้
เออ
แค่ชักโครกเองลูก
โอ้ยเอาเป็นว่าเราจะส่งพี่ชาโม่ขึ้นไปยังกระสวยอวก
นะดูดิ
บายบาย
าศ
พี่ชาโม
นี่ลูกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ทำไมต้องเป็นเราอ่ะ ทำไมต้องเป็นเราอ่ะ
อ้าวก็นายตัวขาวสุดอ่ะนายน่าจะสามารถที่จะอยู่ในอากาศหนาวได
อ่ะฉันดันให้ฉัน
้
ไหน
ดันให้ มันเป็นสูงเกิน พวกเราขึ้นไม่ได้หรอก เราต้องดัน
ขอ
โอ้
เก้าอี้ไป
ยโอเคถ้าอย่างนั้นฉันเองฉันจะเป็นกัปตันที่จะไปยังอวกาศแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกว่าข้างในมีเอเลี่ยนหรือเปล่าอะจึงอะจึงอะจึงเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย อีโอ้ฉันก็ขึ้นไม่ได้งั้นฉันต้องใช้
เฮ้ย
นี่ไง
ตัวช่วยละ ไม่แน่แน่
โดดยากจังเลย
เอาฉันขึ้นได้แล้ว ว้าว
อ้าวจุ๊บแจ
ว้าว
ง
ตัวช่วยเหรอ
สวัสด
และตอนนี
อย่างนี้ป่ะ
ี
้นักบินอวกาศจุ๊บแจงกำลังเข้าไปยังกระสวยถึงเวลาที่เราจะส่งเขา
ปั๊มลงไปแล้ว
ตูตูดูดูตูตู
ผมจะปิด ชวิง
ตู
ปิดยานปิดยาน
วี
จอน
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ส่งเข้าโดยการกดคันโย
กดแล
ก้
ว
วิฮี อุ้ย เอาจุ๊บแจงไม่ลง
ยังไง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ปั๊ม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 ลงไป
เฮ้ยพ่อพ่อครับท่อเราอุดตันหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยมันก็ ไม่ใช่เราว่าเราก้อนใหญ่เกินไป
แล้วดูพี่ไม้ดิพี่ไม้มือยาวมากเลยแล้วพยายามเอาหัวจุ๊บแจงลงไป
<laughs>
ปั๊มปั๊ม
ตลกอ่ะพ่อครับเราต้องทำยังไงดีครับถ้าสมมุติว่าเราจะให้เพื่อนลงไปในโถส้วมอะครับพ่อ
อย่าเพิ่งปั๊มสิใจเย็นๆให้น้ำมันขึ้นก่อน
น้ำขึ้นต้องรีบตัก
เออ
อ่าแล้วถ้าน้ำน้ำตักล่ะ
อ่า
ว้า
นี่ไง
น้ำ
เฮ้ย
โอ้ยน้ำไหล
ช่วยด้ว ย สำลักขี้
โอ้อุ้ยจุ๊บแจงกลายเป็นสีม่วงอะ
เอา
เอาจะสีม่วงแล้ว
ธานอสธานอส
เอา เอากลายเป็นธานอสตายอยู่นี่นะ
พ่อพ่อช่วย jubjang หน่อยครับพ่อช่วย jubjang หน่อยครับ
bye bye ลูก bye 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 นะ
อ้าว
เฮ้อ
นี่แล้ว
นั่นเอาละในเมื่อเราได้ส่งจุ๊บแจงไปยังอวกาศเรียบร้อยแล้วณเวลานี้พวกเราเตรียมหม้อต้มกันให้พร้อมเราจะนึ่งมันนึ่งกันนี่มันนึ่ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันหัวมันญี่ปุ่นนึ่ง
ทำไมมันน้ำขึ้นขึ้นลงลงวะ
เอาว่าเปิดปิดประตูไง
เออทำไมวะ
เฮ้ยว่านายอย่าเปิดปิดประตูเราต้องระบายน้ำออกก่อนฉันว่าตอนนี้ส้วมเราน่าจะตันแล้วล่ะ
เอ้ย เอ้
มามามาไปดูส้วมดีกว่าพ่ออุตส่าห์สร้างห้องน้ำอ่ะพวกนายทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ย
พวกนายปิดประตูได้ไหม
เล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลย
เราเดี๋ยวปิดน้ำก่อนเดี๋ยวปิดน้ำก่อน
ไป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 โอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ยพ่อครับ พ่อน้ำ
ดู
เออ
ขึ้นตลอดเวลา
เราว่ายน้ำในบ้านแหละ
ปิดน้ำแล้ว
เออ
ปิดน้ำแล้ว
เป็นไงบ้างเอ้ยเมื่อกี้หัวใครอะ
หัว
เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
ตัวฉันแค่ก้อนเดียวนี่ทำให้ส้วมตันเลยเหรอ
ใช่ส้วมตันเลยแล้วดูดิ
นี่ไงดูดิ
เฮ้ย
พี่กิตพี่กิตถือจุ๊บแจงไว้ด้วยความอำมหิตอะทิ้งในนี้เลยนะเอาเพื่อนพวกเราคืนมา
ใช่
อุ้ย
ว้าย
เอากิน
เฮ้ย
อ้า
กินเลย
กินเข้าไปเลย
ย
เอาล่ะความรู้ใหม่วันนี้กินทานอสแล้วกลายเป็นฮัก
ทุกคนเราเข้าไปอยู่ในอ่างอ่ะ
เฮ้ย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  นี่นี่นี่ดูฝั่งนี้ดิหลังผ้าบ้านมีอ่างอาบน้ำด้วย
ใช่เรามีของขวัญด้วยนะ
ว้า ว
ของขวัญอะไร
เฮ้ยของขวัญนายคืออะไรอะซานต้า
ลองดูสิ
ฮะ
ว้าว
อะไรอ่ะ
ของขวัญของซานต้าคือทำให้สุขภาพดี
ปากกาเหรอ
โอ
ยังไงอะ
้
นี่ไงดูดิพวกนายดูสุขภาพดีขึ้นเมื่อกี้พวกนายเป็นพิษนะรู้เปล่า
ใช่เหรอ
อุ้ยใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่เอาแล้วพ่อพ่อจะเอาเปลงไปทำไม
ฮะ พ่ออยากจะอาบน้ำมาลูก
หรือจะอาบพร้อมเปเหรออาบ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยดูพ่อตัว
ด้วยอาบด้วยอาบ
อ่า
ฟ้าเลย
ด้วยครับอาบด้วยครับเอาน้ำน้ำขึ้นอีกแล้ว
เอาอุ้ยอุ้ย
น้ำ
น้ำมาอีกแล้ว
น้ำขึ้นอีกแล้ว
ท่วม
น้ำขึ้นอีกแล้วพระจันทร์เต็มดวงแหละ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
เอาล่ะเปิดประตูรอเลยไปไปไปทุกคนน้ำขึ้น
อ้า
ตอนนี้ไหนๆเนี่ยเราก็มีน้ำอุ่นแล้วทำไมเราไม่ลองมาทำชาบูกันล่ะ
เฮ้ย
เออ
โอ้
เอา
เฮ้ยเอาไก่มา
ชาบู
ของในตู้
ต้มเอาไก่
คนเหรอ
เย็นอะใส่นี่เลยอ่างอาบน้ำแล้วทำชาบูจากนั้นพวกเราก็ต้มตัวเองลงไปแล้วก็กิน
เออ
ว้าว
กันเอง
เอาเอาเอางั้นเราไปเอาของที่ตู้เย็นกัน
นายนาย เราอยากลองอาบน้ำนมเนี่ย
เฮ้ยเออ
เฮ้ย
อ่า
อาบน้ำแร่แช่น้ำนมแล้วก็ใส่ไก่เข้าไปด้วย
เฮ้ยใส่ไก่ด้วยเหรอ
คืออะไรเราเป็นเราเราเป็นศัตรูเหรอ
<laughs> สตูนม
งั้นฉันฉันขอใส่ใส่ไข่
มาฉันได้แล้ววัตถุดิบ ได้พี่ไม้เอาเนื้อมาด้วยนะเราจะทำหน้าหม้อชาบูในอ่างอาบน้ำ
เราจะเอาซอสใส่ลงไปด้วย
พ่อเปิด พ่อเปิดม่านดิจะโยนนมเข้าไป